ผมเป็นคนมีเหตุผลที่สุดในบ้านเอางี้ดีกว่า ถ้าไม่มีใครมาทำผมก่อนรับรองว่าผมไม่มีทาง
เป็นคนมีเหตุผลที่สุด
แบบนี้ไงแบบนี้ไง
เฮ้ย พี่เป็นอะไรกันสองคนมีสิทธิ์
พี่น้อง
เป็น
ไม่ใช่พี่น้องครับ
ไม่เอา
จะไม่ใช่พี่น้องกูก็เล่นมึงได้สิแหม
มาดิมา
ใจเย็น
ก็บอกว่ามึงก็มันสุนัขรับใช้ AI ไอ้เหี้ย
พ่อ
อ้าวพ่อมึงไง
มาดิมาดิ มาดิสัตว์มา
ไม่มีคำหยาบหลุดออกจากปากผมสักคำเดียว
นี่ไม่ได้ว่าด่าอย่างนั้นหมายความว่ากูนี่มันว่าตลก
ไม่มี ผมจะเล่าให้ฟังไหมจะเล่าให้ฟังไหมผิดผมด่าใคร ผมแค่ร้องเพลงว่า อะแฮะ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 เข้ามาสิแค่เนี้ย แค่นี้เองที่เขาไปแจ้งตำรวจอ่ะ
กูไม่ได้ไปแจ้ง
ถ้าพี่ทำร้ายร่างกายใครหรือว่าคนในบ้านอ่ะ
ครับ
ผมจับพี่ติดคุกเลยวันนี้ด้วย
ได้เลยแต่ผมจะบอกไว้นะคนอย่างผมเนี่ยมดผมยังไม่บี้เลย
ดีมากดีมาก